ตอนนี้เรามีทีมที่ไปเจรจาอยู่ ซึ่งผลสำเร็จนะคะ เราก็คาดหวังว่าเราอย่างน้อยเนี่ยจะได้รับการเจรจาที่ลดภาษีตอบโต้เนี่ยอย่างน้อยเท่ากับคู่แข่ง มันก็จะไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบกันในเรื่องของราคาสินค้านะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องของ specific tariff ที่เรามีเรื่องของการส่งออกรถยนต์ มีเหล็ก มีสินค้าต่างๆที่มีสิทธิ์ที่จะโดน specific tariff ซึ่งหลังๆเนี่ยเราจะเริ่มเห็นประเทศต่างๆที่ไปเจรจาสหรัฐเนี่ยเริ่มหันมาสนใจการเจรจา specific tariff ให้มันต่ำลงนะคะ อย่างอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยเขามีเรื่องส่งออกรถเยอะเขาพยายามจะมุ่งเจรจาอันนี้ให้ได้ถูก เพราะฉะนั้นไทยเนี่ยก็มีประเด็นของการเจรจาภาษีตอบโต้ให้ได้ให้ได้ไม่น้อยกว่าคู่แข่งนะคะ แล้วก็เรื่อง specific tariff ที่เรามีสินค้าส่งออกอย่างน้อย
ค่ะ
สี่ ตัวนะคะที่ที่อยู่ใน list ที่กำลังจะโดนประกาศ specific tariff นะคะ ซึ่งก็คืออ่าภาษีอิเล็กทรอนิกส์อย่างเงี้ยนะคะ auto เนี่ยโดนไปแล้วแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะเจรจาให้มันลดลงมากว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็น issue ที่สำคัญเหมือนกันที่บทบาทของรัฐบาลในช่วงนี้จะต้องช่วยช่วยทำให้ผู้ส่งออกเนี่ยวางใจได้มากขึ้นค่ะ